ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะครับ และได้เริ่มต้นใหม่นะครับ เช้าวันใหม่ด้วยพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ให้เรามาดูในพระธรรม1ซามูเอลบทที่24ด้วยกันนะครับ พระธรรม1ซามูเอลบทที่24ข้อที่1ถึง15
ต่อมาเมื่อซาอูลเสด็จกลับจากการไล่ตามพวกฟิลิสเตียแล้วมีคนมาทูลว่าดูเถิดดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารเอนเกดีแล้วซาอูลก็ทรงนำพล 3,000 คนที่คัดเลือกจากคนอิสราเอลทั้งหมดไปค้นหาดาวิดกับพวกของท่านที่หินเลียงผาและพระองค์เสด็จมาที่คอกแกะริมทาง ที่นั่นมีถ้ำแห่งหนึ่งและซาอูลก็เสด็จเข้าไปปลดทุกข์ส่วนดาวิดกับพวกของท่านนั่งอยู่ที่ส่วนลึกที่สุดของถ้ำพวกของดาวิดก็เรียนท่านว่าดูเถิดวันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่าดูเถิดเราจะมอบศัตรูของเจ้าไว้ในมือของเจ้าและเจ้าจะทำกับเขาตามที่เจ้าเห็นควรแล้วดาวิดก็ลุกขึ้นย่องเข้าไปตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูลหลังจากนั้นดาวิดสำนึกผิดเพราะท่านตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูล ท่านพูดกับพวกของท่านว่าขอพระยาเวห์ทรงห้ามข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งนี้ต่อเจ้านายของข้าพเจ้าผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้คือที่จะเหยียดมือออกต่อสู้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ดาวิดตำหนิคนของท่านด้วยถ้อยคำเหล่านี้ และไม่ยอมให้พวกเขาทำร้ายซาอูล และซาอูลก็ทรงลุกขึ้นออกจากถ้ำเสด็จไปตามทางของพระองค์ จากนั้นดาวิดก็ลุกขึ้นด้วยและออกไปจากถ้ำร้องทูลซาอูลว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทและเมื่อซาอูลทรงเหลียวดูด้านหลัง ดาวิดก็ย่อตัวลงซบหน้าถึงดิน และดาวิดทูลซาอูลว่าทำไมพระองค์ทรงฟังถ้อยคำของคนที่กล่าวว่า ดูเถิดดาวิดแสวงหาที่จะทำร้ายพระองค์ดูเถิดวันนี้พระเนตรของฝ่าพระบาทประจักษ์แล้วว่าพระยาเวห์ทรงมอบฝ่าพระบาทในวันนี้ไว้ในมือของข้าพระบาทที่ในถ้ำและบางคนขอให้ข้าพระบาทประหารฝ่าพระบาทเสียแต่ข้าพระบาทก็ได้ไว้พระชนของฝ่าพระบาทข้าพระบาทพูดว่าข้าพเจ้าจะไม่ยื่นมือออกทำร้ายเจ้านายของข้าพเจ้า เพราะพระองค์เป็นผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ทอดพระเนตรเถิดเสด็จพ่อของข้าพระบาทขอทอดพระเนตรชายฉลองพระองค์ในมือของข้าพระบาทเพราะข้าพระบาท ตัดชายฉลองพระองค์ออก และไม่ได้ประหารฝ่าพระบาทเสียขอฝ่าพระบาททรงทราบและทอดพระเนตรเถิดว่า ในมือของข้าพระบาท ไม่มีความผิดหรือการกบฏข้าพระบาทไม่ได้ทำบาปต่อฝ่าพระบาทแม้ว่าฝ่าพระบาทกำลังทรงล่าชีวิตของข้าพระบาทเพื่อจะทำลายเสียขอพระยาเวห์ทรงพิพากษาระหว่างข้าพระบาทและฝ่าพระบาทขอพระยาเวห์ทรงแก้แค้นแทนข้าพระบาทต่อฝ่าพระบาทแต่มือของข้าพระบาทจะไม่ทำอะไรต่อฝ่าพระบาทดังสุภาษิตโบราณว่าความอธรรมก็ออกมาจากคนอธรรมแต่มือของข้าพระบาทจะไม่ทำอะไรต่อฝ่าพระบาท พระราชาแห่งอิสราเอลทรงออกมาตามใคร ฝ่าพระบาททรงตามใครทรงไล่ตามสุนัขที่ตายแล้วหรือทรงไล่ตามตัวหมัดตัวหนึ่งหรือ เพราะฉะนั้นขอพระยาเวห์ทรงเป็นผู้พิพากษาทรงพิพากษาระหว่างข้าพระบาทกับฝ่าพระบาท ขอทอดพระเนตรขอทรงว่าความฝ่ายข้าพระบาท และขอทรงช่วยกู้ข้าพระบาทจากหัตถ์ของฝ่าพระบาท
ในพระธรรม1ซามูเอลข้อบทที่24ข้อที่1ถึง15นะครับ ในข้อที่1ถึง2เนี่ยบอกว่าต่อมาเมื่อซาอูลเสด็จกลับจาก การไล่ตามพวกฟิลิสเตียแล้วมีคนมาทูลว่าดูเถิดดาวิดอยู่ในถิ่นทุรกันดารเกนดี แล้วซาอูลก็ทรงนำพล300คนไปค้นหาดาวิด นะครับ คำว่า เอนเกดีนะครับมีความหมายว่ากำบังที่เข้มแข็งนะครับหลังจากที่ซาอูลเนี่ยขับไล่คนฟิลิสเตียเสร็จแล้วนะครับก็มีคนมาบอกซาอูลว่า เจอตัวดาวิดแล้วและได้พักหลบอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารเกนดีนั่นเองเมื่อซาอูลนะครับทรงทราบเรื่องนี้แล้วนะครับเขาก็รีบไปที่นั่นทันทีเลย โดยเขานะครับได้นำกำลังพลที่คัดเลือกมาอย่างดีนะครับทั้งหมด300คนด้วยกัน ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะครับ สาเหตุที่เขาเอาพลทหารมาเยอะขนาดนี้แสดงว่าซาอูลนะครับตัวเขาเองเนี่ยต้องการตัวของดาวิดเป็นอย่างมาก และพวกเขานะครับก็ได้ตามไปที่หินเลียงผาต่อมาในข้อที่3บอกว่าพระองค์เสด็จมาที่คอกแกะริมทางที่นั่นมีถ้ำแห่งหนึ่งซาอูลเสด็จเข้าไปปลดทุกข์ส่วนดาวิดและพวกของท่านนั่งอยู่ที่ส่วนลึกที่สุดของถ้ำในตอนนี้นะครับซาอูล ได้มาที่คอกแกะริมทางนะครับและคอกแกะนี้นะครับในสมัยก่อนนะครับคนเลี้ยงแกะเนี่ยทำไว้ใช้เวลาต้อนแกะนะครับฝูงแกะเข้า ในการเดินทางไกลนะครับโดยมักจะทำรั้วหรือว่าทำก่อกำแพงขึ้นมานะครับในบริเวณโพรงหรือว่าร่องหินตามธรรมชาตินั่นเองเพื่อเป็นที่พักชั่วคราวของฝูงแกะนะครับ และคอกแกะนี้นะครับจะอยู่ ด้านหน้าของถ้ำแห่งหนึ่งด้วยนะครับในขณะ ที่ซาอูลเนี่ยกำลังค้นหาตัวดาวิดอยู่เขาก็เกิดปวดท้องขึ้นมานะครับ เขาเลยเข้าไปในถ้ำนะครับเพื่อที่จะปลดทุกข์ในนั้นนะครับ แต่ซาอูลหารู้ไหมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในถ้ำเนี่ยที่เขากำลังปลดทุกข์อยู่นั้นมีดาวิดกับพวกของเขาอีก600คนด้วยกันนะครับที่หลบซ่อนอยู่ในภายในถ้ำถ้ำนี้นะครับอาจจะใหญ่มากนะครับเพราะว่าสามารถหลบซ่อนนะครับคนนะครับภายในนั้นตั้ง600กว่าคนเลยนะต่อมาในข้อที่4นะครับบอกว่า พวกของดาวิดก็เรียนท่านว่าดูเถิดวันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่า ดูเถิดเราจะมอบศัตรูของเจ้าไว้ในมือของเจ้าจริงๆแล้วนะครับในพระคัมภีร์นะครับไม่ได้บันทึกไว้ว่าพระเจ้าตรัสเช่นนั้นกับดาวิดนะครับหรือว่าคนของเขา คนเหล่านี้นะครับคงจะตีความเอาเองนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับเช่นการเจิมตั้งดาวิดนะครับในบทที่16ข้อที่13หรือว่าตอนที่โยนาธานนะครับทำนายว่าดาวิดจะได้เป็นกษัตริย์ ในบทที่23ข้อ17เมื่อคนของดาวิดเนี่ยเห็นซาอูลเข้ามาในถ้ำนะครับ พวกเขาก็คิดกันไปเองนะครับว่าพระเจ้าเนี่ยทรงให้สัญญาณให้กับพวกเขาได้ลงมือได้นะครับ ดาวิดก็เลยแอบย่องเข้าไปหาซาอูลนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับซาอูลแต่ดาวิดได้แอบตัดชายฉลองของพระองค์ไปนะครับ ต่อมาในข้อที่5บอกว่าหลังจากนั้นดาวิดสำนึกผิดเพราะท่านตัดชายฉลองของพระราชา ในข้อนี้นะครับดาวิดนะครับหลังจากที่เขานั้นได้ตัดชายฉลองพระองค์ของซาอูลเนี่ยเขาก็ได้รู้สึกผิดและได้สำนึกผิดขึ้นมานะครับ คำว่าชายฉลองพระองค์นะครับก็คือชายเสื้อนั่นเองนะครับ และชายเสื้อนี้เองก็เป็นชายเสื้อ ประจำตำแหน่งกษัตริย์นะครับ โดยซาอูลเนี่ยเขาได้ถอดวางเอาไว้ในขณะที่เขากำลังปลดทุกข์อยู่ ถึงแม้ว่าการตัดชายฉลองพระองค์เนี่ย จะไม่เป็นอันตรายต่อซาอูล แต่การตัดชายฉลองพระองค์นะครับก็เป็นการดูหมิ่นรูปแบบหนึ่งใน สมัยนั้นนะครับ ต่อมาในข้อที่6ถึงข้อที่7บอกว่า ท่านพูดกับ พวกของท่านว่าขอพระยาเวห์ทรงห้ามข้าพเจ้าไม่ให้ทำสิ่งนี้ต่อเจ้านายของข้าพเจ้า ผู้ที่พระยาเวห์ทรงเจิมไว้คือที่จะเหยียดมือออกต่อสู้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ พระยาเวห์ทรงเจิมไว้ ในตอนนี้นะครับดาวิดนะครับพยายามที่จะหักห้ามใจของตัวเองนะครับ แล้วก็ได้ตำหนิคนของเขานะครับ ว่าไม่ให้ทำร้ายซาอูล เพราะดาวิดนะครับเขาเชื่อว่า ควรจะจงรักภักดีนะครับต่อผู้ที่พระเจ้านะทรงเจิมไว้ เพื่อเห็นแก่พระเจ้าเอง ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับดาวิดอาจจะคำนึงด้วยนะครับว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมไว้เช่นกัน ต่อมาในข้อที่8นะครับบอกว่าจากนั้นดาวิดก็ลุกขึ้นด้วยและออกไปจากถ้ำร้องทูลซาอูลว่า ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท และเมื่อซาอูลทรงเหลียวหลังดูนะ ดาวิดก็ย่อตัวลงซบหน้าถึงดิน ในข้อนี้นะครับดาวิดเขาได้ปรากฏตัวนะครับ โดยรักษาระยะห่างเอาไว้จากซาอูลนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองด้วยแต่ก็พอที่จะสามารถพูดคุย สนทนากันได้นะครับ ต่อมาในข้อที่11นะครับ ทอดพระเนตรเถิดเสด็จพ่อของข้าพระบาท ขอทรงทอดพระเนตรชายฉลองพระองค์ในมือของข้าพระบาท ในข้อนี้นะครับดาวิดนะครับขอให้ซาอูลเนี่ยได้ดูในมือของเขาว่ามีอะไรอยู่ ดาวิดเนี่ยก็ได้เอาชายฉลองของพระองค์ที่เขาตัดไว้นะครับให้ซาอูลได้ดูนะครับ และได้บอกกับซาอูลว่าตัวเองนั้นตัวของเขาเองนั้นไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนะครับ เขาไม่คิดที่จะกบฏต่อซาอูลซะด้วยซ้ำไปนะครับ ต่อมาในข้อที่ 12 ถึง 13 บอกว่า ขอพระยาเวห์ทรงพิพากษาระหว่างข้าพระบาทและฝ่าพระบาท ขอพระยาเวห์ทรงแก้แค้นแทนข้าพระบาทต่อฝ่าพระบาท แต่มือของข้าพระบาทจะไม่ทำอะไรต่อฝ่าพระบาท ดังสุภาษิตโบราณว่าความอธรรมก็มาจากคนอธรรม แต่มือของข้าพระบาทจะไม่ทำอะไรต่อฝ่าพระบาท ในตอนนี้นะครับ ดาวิดได้ขอให้พระเจ้าช่วยเหลือเขา เพราะดาวิดนะครับเขาจะไม่ลงมือด้วยตัวของเขาเอง แต่ดาวิดเชื่อวางใจในพระเจ้านะครับ โดยดาวิดได้บอกไว้ว่า ความอธรรมก็มาจากคนอธรรม ถ้าให้พูดง่ายๆก็คือสิ่งชั่วร้ายนะครับ ก็ออกมาจากคนที่ชั่วร้ายนั่นเอง แต่ดาวิดนะครับกำลังบอกว่าตัวเองนั้นไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะครับ ต่อมาในข้อที่ 14 บอกว่า พระราชาแห่งอิสราเอลทรงออกมาตามใคร ออกมาตามใคร ฝ่าพระบาททรงตามใคร ทรงไล่ตามสุนัขที่ตายแล้วหรือ ทรงไล่ตามตัวหมัดตัวหนึ่งหรือ ประโยคที่บอกว่าทรงไล่ตามสุนัขหรือ ในที่นี้เป็นการเปรียบเปรยนะครับ เป็นการยอมดูหมิ่นเหยียดหยามตัวเอง อย่างร้ายแรงนะครับ ก็คือว่าให้กับตัวเองว่าเป็นหมาตัวหนึ่งนั่นเอง แล้วก็ ทรงไล่ตามหมัดตัวหนึ่งหรือ เป็นภาพเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับ กำลังจะสื่อถึงความด้อยค่านะครับ ความด้อยค่าที่ไม่สำคัญอะไรเลย ไม่มีความสำคัญอะไรเลยของตัวเองนั่นเอง และต่อมานะครับ ในข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 15 นะครับ ก็เป็นตอนที่ดาวิดเนี่ย เขาได้แสดงตัว ต่อหน้าซาอูลใช่ไหมครับ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้คิดจะทำร้ายซาอูลนะครับ แม้จะมีโอกาสก็ตาม ดาวิดนะครับได้ ขอร้องซาอูลนะครับว่าอย่าตามล่าตัวของเขาอีกเลย แต่ขอให้พระเจ้าเนี่ยทรงเป็นผู้พิพากษานะครับ ที่ยุติธรรมระหว่างทั้งสอง แล้วดาวิดเนี่ยก็ได้ขอการช่วยกู้จากพระเจ้า หากเขาไร้ความผิดในเรื่องนี้นะครับ พี่น้องครับ ในพระธรรมตอนนี้ก็เราจะได้เห็นถึงชีวิตของคนสองคนนะครับ หลักๆเลยก็คือ ซาอูลกับดาวิดนั่นเอง ซาอูลเนี่ยเขาเป็นคนที่ ห่วงอำนาจมากๆเลยนะครับ เขากลัวว่าดาวิดเนี่ยจะมาแย่ง ตำแหน่งจากเขาไป เขากลัวจะสูญเสียทุกอย่างที่เป็นของเขา แต่จริงๆแล้วเขาหารู้ไหมว่าทรัพย์สินเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับต่างๆที่เขามีอยู่ ล้วนมาจากพระเจ้านะครับ พระองค์เนี่ยทรงเป็นผู้เจิมตั้งเขาขึ้นมาให้เป็นกษัตริย์คนแรกของอิสราเอล แต่เมื่อเราได้เห็นนะครับในสิ่งที่เขาทำในตอนนี้นะครับมันไม่สมกับเป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ แต่ในทางกลับกันนะครับเราได้เห็นถึงชีวิตของดาวิดเขาเป็นคนที่ไม่คิดจะแย่งชิงอะไรจากซาอูลเลยนะครับ เขายกย่องจงรักภักดีในตัวของ ซาอูลซะด้วยซ้ำถึงแม้ว่าเขาจะมีโอกาส สังหารซาอูลได้ แต่เขากลับเลือกที่จะไม่ลงมือทำ เพื่อเห็นแก่พระเจ้า เพราะว่าซาอูลเนี่ยคือผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ และยิ่งกว่านั้นดาวิดเนี่ยเขาได้พึ่งพระเจ้าอีกด้วยนะครับ ดาวิดขอให้พระเจ้าช่วยกู้เขานะครับ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นดาวิดไม่ได้แก้ไขปัญหาด้วยตัวของเขาเอง แต่ดาวิดเลือกที่จะพึ่งพาพระเจ้าและเชื่อวางใจในพระเจ้า พี่น้องครับด้วยความเชื่อวางใจว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม คริสเตียนอย่างเราหรือว่าผู้รับใช้อย่างเราเนี่ยควรที่จะเรียนรู้ที่จะตอบแทนผู้ที่กระทำร้าย ด้วยการทำดี นะครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับคำสอนนะครับและแบบอย่างอันดีของพระเยซูคริสต์ด้วยนะครับเพื่อว่าเราจะเป็นคนที่ดีพร้อม และใช้การได้ในสายพระเนตรของพระเจ้า โดยเฉพาะเราทั้งหลายนะครับที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ยิ่งต้องเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นต่อไปได้ ในเช้าวันนี้นะครับผมขอหนุนใจให้พี่น้องนะครับเป็นคนที่ดีพร้อมเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้ชีวิตเราจะไม่เป็นเหมือนกับซาอูล แต่จะเป็นเหมือนอย่างดาวิดที่พึ่งพาพระเจ้านะครับให้เราจะใช้เวลานี้นะครับตอบสนองและอธิษฐานเผื่อด้วยกันนะครับ